ขั้นตอนการผลิตน้ำดื่มของโรงงานในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ใช้ทั้งเครื่องจักรและแรงงานคนในกระบวนการผลิต ผู้ประกอบการบอกว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาได้รับผลกระทบอย่างหนักยอดขายลดลงกว่าร้อยละห้าสิบ จนต้องปรับลดจำนวนพนักงานลงจาก เจ็ดสิบ คนเหลือ สี่สิบ คน เนื่องจากขาดทุนสะสมกว่า ยี่สิบ ล้านบาท หากมีการปรับค่าแรงขึ้นอีกก็จะส่งผลต่อค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ภาครัฐควรดำเนินเรื่องที่จำเป็นต่อปัจจัยพื้นฐานหลักในการผลิตก่อน อาทิลดราคาน้ำมันและค่าไฟฟ้า
ไม่สามารถขึ้นได้เลยเพราะปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของลูกค้าเราเนี่ยก็แย่แย่อยู่แล้วด้วยประสบปัญหาโควิดมาสามปีนะฮะอย่าลืมว่าเขาแบกภาระ ไม่ได้ขายของอะไรอะไรเนี่ยที่เป็นลูกค้าเราเล่าให้เราฟังนะครับจากประสบการณ์เนี่ยสามปีที่ผ่านมาแทบหมดเนื้อประดาตัวตอนนี้เนี่ยแบงก์ก็ยืดหยุ่นให้ก็จริงนะฮะแต่ว่าไม่สามารถมีกำลังส่งได้ ด้วยด้วยผลประกอบการที่การแข่งขันทางธุรกิจมันสูงมากตอนนี้ครับครับเลยทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ย คือ จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังจะไปทางไหนก็ไม่ได้ตอนนี้พยายามพยุงตัวใช้ว่าพยุงตัวเองนะครับ
ขณะที่ร้านอาหารขนาดใหญ่แห่งนี้มีพนักงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน ค่าแรงจึงเป็นต้นทุนหลัก ผู้ประกอบการบอกว่าหากขึ้นค่าจ้างจะกระทบต่อต้นทุนอย่างหนัก เพราะการขึ้นค่าจ้างต้องขึ้นให้กับพนักงานทุกระดับเพื่อความเป็นธรรม
นอกจากวัตถุดิบแล้วเนี่ยเรื่องของค่าแรงเนี่ยมันเป็นตัวต้นทุนสำคัญนะในการที่จะ ตั้งราคา ขายของอาหารนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด มีการปรับค่าแรงปุ๊บเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนเพราะว่า ร้านอาหารเนี่ยมันเป็น ส่วนผู้ประกอบการที่จะต้องใช้คน นะมันเป็นงานบริการ นะงานในครัวก็ต้องใช้คนเราเราใช้ robot ด้วย เอ ไอ เข้ามาทดแทน คนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก
ขณะที่พนักงานโรงงานแห่งหนึ่งบอกว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อนายจ้างด้วยหากนายจ้างสามารถดำเนินกิจการต่อได้กลุ่มลูกจ้างก็มีงานทำต่อไป
การปรับค่าแรงขึ้นอ่ะอ่าเราต้องคำนึงถึงนายจ้างด้วยว่าสามารถประกอบธุรกิจอ่าดำสอดคล้องไปกับธุรกิจอ่าเศรษฐกิจปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนครับผมแต่ผมเชื่อว่าอ่าถ้านายจ้างเนี่ยมีผลกำไรที่ดีนายจ้างต้องมีสิ่งดีๆตอบแทนให้กับลูกจ้างแน่นอนครับผม
ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในอัตรา สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีประกาศเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับโรงแรมระดับ สี่ ดาวขึ้นไป ในพื้นที่เมืองท่องเที่ยว สิบ จังหวัดเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน และเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลได้มีนโยบายขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาททั่วประเทศ เพื่อให้มีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอย่างรอบด้าน สมครางเครือบุญ ไทย พี บี เอส รายงาน